ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีครับพบกันกับผมปิยพงษ์ เคดวายรับหน้าที่ดำเนินรายการในทุกวันนี้นะครับเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 2 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับแล้วก็รีรันอีกครั้งหนึ่งเวลาประมาณ 1 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาทีจำเวลารีรันไม่ค่อยได้สักทีหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนเวลาเล็กน้อยนะครับในปี 2564 หลากหลายรายการอาจจะขยับสับเปลี่ยนกันหน่อยนะฮะเรียนแจ้งผู้ฟังแจ้งล่วงหน้ากันไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวปีหน้าเองเนี่ยทั้งในช่วงของรายการต่างๆเองก็จะมีการยกย้ายสลับช่วงการออกอากาศกันบ้างนะครับแล้วก็จะมีรายการใหม่เข้ามานำเสนอนะครับมาบอกเล่ามา ให้ข้อมูลนะครับมาจากรายการของทางสถานีด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรายการของเราครับผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ SME ไทยร่วมการผลิตรายการนี้กันขึ้นมานะครับ2ช่วงรายการในวันนี้นะฮะช่วงแรกคุยกันกับอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพเกษตรช่วงที่2คุยกันกับอาจารย์ดร.เกษมพิพัฒน์เสรีธรรมวันนี้โฟนอินเข้ามานะฮะอาจารย์ติดภารกิจยังไม่ได้เข้ามาที่สถานีน่าจะเป็นช่วงของสัปดาห์หน้าก็จะเจอในอาจารย์ในสถานีของเราด้วยนะครับรวมถึงมีภาพนะฮะสดๆในสถานีของเราด้วยนั่นเองนะครับไปเริ่มต้นกันในช่วงแรกกันหน่อยนะฮะเรื่องราวข่าวสารที่เราเคยคุยกันล่วงหน้าเองเนี่ยต้องบอกว่าโอ้ต้องจับตามองพอสมควรหลากหลายวันที่ผ่านมาเองเนี่ยนะเห็นข้อมูลตัวเลขพบผู้ติดเชื้อนะฮะในบ้านเราเนี่ยเริ่มหลากหลายจังหวัดกันแล้วนะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งเองกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าก็ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะฮะเพราะเราไม่ได้เข้าไปสัมผัสเชื้ออย่างใกล้ชิดแต่ก็ ไม่เอาแน่นอนไม่ได้นะเราก็ต้องระมัดระวังเพราะบางคนบอกว่าตอนนี้แบบชะล่าใจไปไหนเองเนี่ยแบบ เจลแอลกอฮอล์ไม่ค่อยได้ใช้หน้ากากอนามัยก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ต้องระมัดระวังกันด้วยคุยกันกับอาจารย์ของเราหน่อยนะฮะอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์และรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมต้องระวังกันมากขึ้นเลยนะฮะในช่วงนี้แต่ก็คงไม่ต้องตื่นตระหนกนะฮะแต่ว่าข้อมูลเองเนี่ยก็ต้องแบบโอ้นะฮะหวั่นใจพอสมควรเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ใครที่อยู่ในความเสี่ยงใกล้ชิดเองเนี่ยก็ทางทีมสาธารณสุขเองก็ไปเฝ้าระวังกันแล้วแต่ก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะฮะในผู้ประกอบการ ที่อยู่ในพื้นที่นะฮะในการพบเชื้อเองเนี่ยก็ถูกแคนเซิลกันไปเยอะเลยนะฮะอาจารย์
ครับ ต้องเรียนคุณปิยพงศ์ซึ่งเราก็คุยกันมาในรายการตลอดเนาะ
ใช่ฮะอาจารย์
ว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องนี้นะครับ ในสำหรับผมเองเนี่ย ผมอะ ตอนนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่ผมคุยกับทีมงานนะ ว่าให้ถ้าสถานการณ์เลวร้ายสุดเนี่ยในจังหวะนี้เนี่ย
ครับ
ธุรกิจเราจะทำยังไง
อืม ครับ
เพราะว่า โอเคในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบอกว่าคุมได้ เราก็คิดว่าคุมได้ถูกไหมคุณปิยพงศ์
อืมๆใช่ครับครับ
ระยะเวลาในการฟักเชื้อเนี่ยของโควิดเนี่ยกี่วันฮะ
14 วันครับ
14 วัน
แบบทางการคือ14วันแต่ก็จะเร็วกว่าช้ากว่าอันเนี้ยเราก็ขึ้นอยู่กับ
ถูกไหม 14 วัน
<chuckles> เชื้อเขานะครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คนทั้ง10คนเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ต่างกรรมต่างวาระกันใช่ไหม
อืม ครับ
คุณปิยพงศ์
ครับ
ที่เข้ามาเร็วสุดเนี่ยคือเข้ามาประมาณช่วง20ต้นๆของเดือนที่แล้ว
อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นระยะฟักตัวเนี่ยมันก็คือตกประมาณวันอาทิตย์นี้นะครับ
ครับ
ส่วนราย กลุ่มสุดท้ายที่เข้ามาคือประมาณ29
ครับ
ใช่ไหม28 28 29พฤศจิก โอเคก็ไปมีกลุ่มเสี่ยงเยอะแยะไปหมดละ กลุ่มเสี่ยงนี้แปลว่าต้องใช้เลยว่าเวลากักตัว ถ้าระยะเวลาฟักตัวถ้าไปสัมผัสคนอื่นเนี่ยก็คือตกประมาณสักวันที่12
อืม
ถูกไหมครับคุณปิยพงศ์
ครับครับ
เพราะฉะนั้นกว่าเราจะรู้ว่าการระบาดเนี่ย มันมีการระบาดไหมโอเคเราไม่พูดคำว่าระบาดแล้วตอนนี้เรามีคนติดเชื้อในประเทศ
อืม ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าระบาดไหม จนกระทั่งผ่านวันที่12
อืม
นะฮะ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยในแง่ของผู้ประกอบการนะ ผมว่า ต้องประเมินว่าถ้ามันเลวร้ายสุดว่าระบาด จะเกิดอะไรขึ้น เอาตำราที่เราเคยเตรียมรับมือเหมือนเราซ้อมหนีไฟอ่ะคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
ทุกกิจการห้างร้านต้องมี ซ้อมหนีไฟถ้าอยู่บนตึกถูกไหมคุณปิยพงศ์
อืมอาใช่ครับ
ถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีอีกแผนหนึ่งเขาเรียกว่า แผนบริหารความต่อเนื่อง
อืม
แผนบริหารความต่อเนื่อง
ต่างกับ ต่างกับแผนบริหารความเสี่ยงใช่ไหมอาจารย์ต่างกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ต่างกัน บริหารความเสี่ยงคือ มีความเสี่ยงเราจะทำความเสี่ยงมันจะเกิดอะไรได้บ้าง
อืม
แต่แผนบริหารความต่อเนื่องมันจะเป็นสิ่งที่ถ้ามันมีความเสี่ยงว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะทำให้ธุรกิจเรารันต่อไปอย่างไร
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่า บริษัทใหญ่ๆจะมีสาขาในต่างจังหวัด หลังจากน้ำท่วมคุณปิยพงศ์
อืม
พอหลังจากน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพปี54เนี่ย นะครับหลายบริษัทไปตั้งสำนักงานใหญ่ที่ชลบุรี
อืม
หลายบริษัทไปตั้งสำนักงานใหญ่ที่ นครราชสีมา
ครับ
หลายบริษัทไปตั้งที่ขอนแก่น เป็นสำนักงานใหญ่นะครับคุณปิยพงศ์ที่มีคน operation ทำงานทุกวันนี้
อืมๆๆครับ
แล้วก็มีแผนดำเนินธุรกิจต่อเนื่อง นะครับ ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบน้ำท่วมเนี่ยสมมตินะน้ำท่วมใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย ธุรกิจมันยังรันต่อไปได้ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย หลายๆธุรกิจเนี่ย โดยเฉพาะธุรกิจขนาดใหญ่นะ
ครับ
มีการทำแผนบริหารความต่อเนื่องใหม่เลย
อืมมองใหม่อีกมุมหนึ่งเลยใช่ไหมอาจารย์ปรับตัวใหม่เลย
มองใหม่อีกมุมนึงเลย นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการ บางแบงก์บอกเลยว่า เช่าโรงแรมให้พนักงานอยู่
อืม
จำได้ไหมฮะที่เราเคยคุยกันบางแบงก์เช่าพนักงานให้เช่าโรงแรมให้พนักงานอยู่เพื่อ
ครับ
ไม่ต้องเดินทาง
ครับ
operation เหลือน้อยที่สุดที่จำเป็นจะต้องเปิด ใช่ไหมฮะแล้วธุรกิจมัน run ต่อไปได้ไง
ครับ
เพราะถ้าเปิดแบงก์ไม่ได้เนี่ยธุรกิจมัน run ต่อไม่ได้นะ
อืมๆใช่ครับ
ใช่ไหมบอกว่าเฮ้ยจะบอกว่าทุกคนชำระผ่าน
ครับ
พร้อมเพย์ผ่านแอป คุณปิยพงษ์อย่างน้อยก็ต้องมีเงินสดติดกระเป๋าอะเพราะบางคนเขาไม่รับผ่านไอ้นี่นะถูกไหมคุณปิยพงษ์
ใช่ครับบางทีแบบโอ้โฮบางทีอยู่ดีๆเหมือนช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแอปล่มกันแบบเป็นแถบเลยทำอะไรยากเลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ
มันก็ต้องมีเงินสดบ้างติดกระเป๋าหน่อยนะครับครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มันเป็นความจำเป็นของธุรกิจเอาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็คุยกับทีมงานบอกเฮ้ย ถ้าล็อกดาวน์เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
เราก็ต้องปิดออฟฟิศอีกรอบแล้วเราจะทำงานกันยังไง
อืมครับ
ถูกไหม
ครับ
เราปิดออฟฟิศอีกรอบแล้วเราจะทำงานกันยังไง
อืมเหมือนมาซ้อมแผนอย่างหนึ่งไหมอาจารย์เหมือนมันมาซักซ้อมแผนกัน
ถูกว่า มันต้องเผื่อไว้ไงคุณปิยพงศ์
อืมๆครับ
เพราะว่ากว่าเราจะเบาใจได้คือเราต้องผ่านวันที่12อ่ะ
อืม นี่ก็
ใช่ไหมฮะคืออย่าง
นี่จริงๆนี่ถ้ามองจริงนี่คือเป็นช่วงที่แบบคนคาดหวังเลยนะอาจารย์ธันวาคมเนี่ยเป็นแบบโอ๊ยเดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยเราเต็มที่กันเลยแบบโอ้โฮแบบน่าจะผ่อนคลายกันบางส่วนแล้วนะน่าจะจับจ่ายใช้สอยน่าจะคล่องตัว
ครับ ครับ คุณปิยพงศ์คิดดูสิ รัฐบาลเนี่ย เปลี่ยนวันหยุดจากวันที่7เป็นวันที่11เพื่อให้กลายเป็นวันหยุดต่อเนื่อง4วัน
ครับ
เพื่อให้การท่องเที่ยวเนี่ยมัน ใช่ไหม
อืมๆๆครับๆ
ต่อเนื่องอ่ะคุณปิยพงศ์ ใช่ไหมแล้วหลายคนก็สนองนโยบายรัฐบาลคือไอ้ฉันวางแผนเที่ยวเลย10 11 12 13ถูกไหม
ครับครับ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ
แผนหยุดชะงัก <chuckles>
อย่างราชบุรีนี่ก็กระทบ
อืม
คนกรุงเทพนะที่จะไปเที่ยวราชบุรีนะ
ครับ
จำได้ไหมช่วงที่ระยองที่มี ทหารต่างชาติมาติดอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมก็อันนั้นก็ช่วงลองวีคเอนด์เหมือนกันนะคุณเบียว
อืมอาๆใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ไอ้ปลายปีอ่ะมันยังไม่เท่าไหร่เพราะมันอีกนาน
อืม ครับ
เพราะปลายปีเนี่ยมันยังเกินเท่าไหร่ฮะเกิน14วันเนาะ
อืม
หลายคนก็ให้รอลุ้นว่า
ครับ
ไม่เป็นไรไอ้ cancel เนี่ยมันยังไป cancel ใกล้ๆได้ ใช่ไหมฮะ cancel ก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์2อาทิตย์ได้เพราะถ้ามันติดเชื้อมันก็จะเห็นอะ
อืม
พอดีวันนี้ผมอะเห็นว่ามีแถลงตอนบ่ายแต่ผมยังไม่รู้ว่า มีเจอเพิ่มขึ้นกว่านี้ไหม ถ้าไม่เจอนี่อย่าเพิ่งตายใจ
อืมครับ
ถูกไหมเพราะว่ามันอยู่ใน ระยะการฟักตัว
ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าอย่างเคสของ หญิงสาวในกรุงเทพเนี่ยกลับมาแล้วก็อยู่กับแฟนอะ
อืมๆครับ
ความโหแฟนนี่เสี่ยงสุดเลยนะ
อาใช่ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเรา อะยังไม่รู้ นะก็
นับกันใหม่นะอาจารย์นับวันใหม่ <chuckles>
เพราะฉะนั้น นับกันใหม่ นับวันใหม่ นี้ผู้ประกอบการต้องเริ่มคิด
ครับ
เลวร้ายสุดมันคือแบบนี้
อืม
ไอ้เลวร้ายสุดแบบนี้เนี่ยคุณจะรับมือยังไง
ครับ
คือถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรไง
อืมๆครับ
ถูกไหมคุณปิยพงศ์
ครับ
แต่ถ้ามาแล้วคุณรับมือยังไงอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของคนทำธุรกิจวันนี้
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ไม่ต้องคิดหรอกเดี๋ยวมาก็รู้เอง
อืม
คือถ้าธุรกิจเล็กๆมันไม่มีปัญหาไงคุณปิยพงศ์
อาถูกต้องครับครับ
ใช่ไหมแต่ธุรกิจที่มันอย่างผมเนี่ย เฉพาะบริษัทที่ผมดูแล 100% เนี่ยก็ประมาณ20คนผมก็ต้องคิดอีกว่าผมจะดูแล20คนยังไง
อ้อ อา
ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างมหาวิทยาลัยก็อาจจะต้องคิดเผื่อละเพราะเรากำลังนี่เปิดเทอมยังฮะคุณปิยพงศ์
เปิดแล้วครับเพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่30วันที่1นี่เองครับอาจารย์วันนี้ก็เพิ่งไหว้ครูกันแบบเพิ่งจะมาเริ่มไหว้ครูจริงๆจังๆกันไป
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
ถ้าไปเจอบอกอ้าวเอากลับไปเรียนออนไลน์กันใหม่อ้าวโอ้โห
ปัญหาก็คือเด็กที่มาอยู่ที่พื้นที่แล้วเนี่ยนะครับมีเช่าห้องกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบอ้าวก็ต้องปรับตัวพอสมควรแล้วจะยังไงกันต่ออย่างงี้นะครับ
คุณมาขู่ไหมล่ะ ใช่ไหมฮะ
คืออันนี้เราก็คิดเผื่อไว้เราก็คิดเผื่อไว้แล้วก็ไม่คิดไม่ได้นะเพราะบางทีมันก็ต้องเป็นแบบเหมือนแผนบริหารต่อเนื่องที่อาจารย์บอกไปเองเนี่ยรอดูสถานการณ์ก็คิดเผื่อไว้ก่อนถ้ามีอะไรมีข้อมูลมาเราก็ได้ปรับตัวทันเพราะ
อันนี้ ครับ ครับ ครับเพราะนั้นเราคิดคือสถานการณ์
จะได้ ครับ
หลายๆสถานการณ์
อืม
คิดเผื่อไว้ผู้ประกอบการยุคนี้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเป็นยุคที่มีความไม่แน่นอนสูงในการทำงาน
<chuckles> โอ้ครับ
นะไม่สามารถที่จะวางแผนในแง่ของระยะยาวได้การตลาดการทำการตลาดวันนี้เลยมีความไม่แน่นอนเยอะมาก
อืม
นะฮะแม้ว่าไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์ออฟไลน์ก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ
อะก็เป็นข้อมูลที่เราคุยกันนะฮะเชื่อได้ว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเองเนี่ยเผื่อจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่ให้ผู้ประกอบการเองเนี่ย เตรียมความพร้อมกันไว้คืออาจจะไม่ได้ตื่นตระหนกหรือพะวงจนเกินไปนะฮะแต่ว่าเราจะต้องทำแผนมันก็เหมือนเป็นการบริหารองค์กรนะฮะบริหารธุรกิจกันไปว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของแผนบริหารความเสี่ยงถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นถ้าแบบนี้วิธีการจะทำยังไงกันต่อเพื่อให้ธุรกิจเดินหน้ากันไปได้และกลุ่มไหนชุดไหนจะต้องอยู่ชุดไหนจะต้องพักหรือจะมีการสับเปลี่ยนการทำงานยังไงจะ work from home at home กันยังไงจะได้วางแผนกันได้ง่ายสร้างความเข้าใจกับพนักงานของเราด้วย จะได้แบบปรับตัวกันได้ทันนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะเดี๋ยวคุยกันในพรุ่งนี้ต่อครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกับคุณอาจารย์ดร.อุดมธิปกไพเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ SME ไทยนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันกับอาจารย์ดร.เกษมพิพัฒน์เสรีธรรมคุยอีกในมุมมองหนึ่งดีกว่าฮะว่าในช่วงก่อนอันนี้เราเห็นเรื่องของวัคซีนเข้ามาแล้วนะฮะรัฐบาลไทยก็พร้อมที่จะมีการลงนามโดยท่านนายกรัฐมนตรีลงนาม MOU นะฮะเพื่อที่จะจัดหาวัคซีนล่วงหน้านะฮะแต่หลังจากนี้เองเนี่ยทุกคนก็อยากได้วัคซีนแต่เรามองข้ามช็อตกันไปถ้าได้วัคซีนแล้วเดี๋ยว New Normal การชีวิตเองเนี่ยสิ่งไหนจะยังอยู่เหมือนเดิมสิ่งไหนต้องปรับตัวสิ่งไหนที่จะต้องพฤติกรรมแบบไหนที่ยังอยู่หรือสิ่งไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนไปสักครู่เดียวเดี๋ยวให้อาจารย์ดร.เกษมมาวิเคราะห์กันครับ
SME_Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย